วิธีสร้าง Slide to Shutdown บน Taskbar ใน Windows สิบ และ Windows 11 กดคลิกเมาส์ขวาตรงพื้นที่ว่างหน้าเดสก์ท็อปที่ Pop-up เมนู เลือกคลิกที่ New กดคลิกที่ shortcut ที่หน้าต่าง Create Shortcut พิมพ์คำสั่ง Slide to Shutdown exe กดคลิกปุ่ม Next พิมพ์ชื่อที่ต้องการ กดคลิกปุ่ม Finish Slide to Shutdown Shortcut จะถูกสร้างไว้บนหน้าเดสก์ท็อป จากนั้นกดคลิกเมาส์ขวาที่ไอคอน Slide to Shutdown ที่ Pop-up เมนู เลือกคลิกที่ Property ที่หน้าต่าง Slide to Shutdown Property กดคลิกที่ Change Icon กดคลิกปุ่มโอเคเพื่อเปลี่ยนรูปภาพไอคอน ที่หน้าต่าง Change Icon เลือกคลิกรูปภาพไอคอนที่ต้องการ กดคลิกปุ่มโอเคที่หน้าต่าง Slide to Shutdown Property กดคลิกปุ่ม Apply กดคลิกปุ่มโอเค รูปภาพไอคอน Slide to Shutdown ถูกเปลี่ยนเรียบร้อย หากต้องการสร้าง shortcut ไว้ที่ Taskbar ให้กดคลิกเมาส์ขวาที่ shortcut ที่ Pop-up เมนู เลือกคลิกที่ Show More Option กดคลิกที่ Pin to Taskbar shortcut จะถูกปักหมุดไว้ที่ Taskbar หรือกดคลิกเมาส์ขวาที่ shortcut เลือกคลิก Unpin from Taskbar เพื่อยกเลิกการปักหมุด